หวนคืนถิ่นแผ่นดินเคยเนา สู่เหย้า ที่เราเกิดมา พื้นแดนถิ่นที่เอาเลือดเนื้อไปแลกมา ให้คนที่อยู่คอยท่าสุขสบาย
จะเหน็ดเหนื่อยจะหนักเพียงใด
ไม่เคยหวั่น
จิตใจก็ยังยึดมั่นในภักดี
ก็ยังมุ่งมั่นและซื่อ
สละชีพเราได้เพื่อเป็นราชาตรี
ปกปักแผ่นดินนี้ตลอดไป ไม่มีการแบ่งค่าชายหรือว่าสตรี ปกปักแผ่นดินนี้ตลอดไป ปกปักแผ่นดินนี้ตลอดไป
มู่หลาน
พ่อแม่
มู่หลานลูก มู่หลาน
ข้าคิดถึงพ่อกับแม่เหลือเกิน
มู่หลาน ทำไมเจ้าทำแบบนี้
ข้าขอโทษนะพ่อ ที่ข้าดื้อดึงขโมยชุดกับดาบของพ่อไป พ่อจะลงโทษข้ายังไงก็ได้
ไม่ใช่เรื่องนั้นมู่หลาน เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าตั้งแต่ที่ดอกพลับพลึงบานเมื่อคราวนั้น ในชีวิตของพ่อก็ไม่เคยมีอะไรอีกเลย นอกจากเจ้า
ใช่ ตั้งแต่ที่เจ้าจากพวกเราไปวันนั้น พ่อของเจ้า ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ จะตามไป ก็กลัวว่าเจ้าจะถูกอาญา เจ้าสัญญากับแม่นะมู่หลาน ว่าเจ้าจะไม่จากพวกเราไปไหนอีก แม่สัญญาบ้างสัญญาว่า แม่จะไม่ห้ามเจ้าอีกแล้ว เจ้าอยากฝึกดาบฝึกทวนกับพ่อของเจ้าก็เชิญแม่ไม่ว่าลูก
จ้ะแม่ พ่อแม่ นี่ท่านแม่ทัพหวนไทยเจ้านายข้า ส่วนคนพวกนี้ ก็คือพี่น้องร่วมรบ ร่วมเป็นร่วมตายของข้า
เราเพราะว่าท่านพ่อท่านแม่ท่านแม่ทัพ เพราะว่าท่านพ่อท่านแม่ท่านแม่ทัพ
มู่หลาน นี่เจ้าเป็นถึงท่านแม่ทัพเชียวเหรอ
มู่หลานได้ใช้ความเก่งกล้าสามารถและความฉลาดในเชิงกลยุทธ์ที่นางบอกว่าท่านพ่อหัวหูเป็นผู้สอนสั่ง ช่วยเหลือกองทัพของเรา จนองค์จักรพรรดิได้แต่งตั้งให้นางเป็นแม่ทัพที่สองร่วมนำทัพกับข้า
คารวะท่านแม่ทัพ
ไม่จ้ะพ่อ สำหรับพ่อ ขอให้ข้าได้เป็นมู่หลาน ลูกสาวคนเดิมของพ่อนะจ๊ะ นี่ดาบของพ่อ ข้าคืนให้
มู่หลาน พ่อตั้งใจจะให้ดาบเล่มนี้กับเจ้าตั้งแต่วันที่เจ้าคลอด แต่เจ้าเป็นหญิง พ่อเลยไม่ได้ให้เจ้า แต่วันนี้เจ้าได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เจ้าเหมาะสมที่จะได้ครอบครองมัน จงใช้ดาบเล่มนี้ปกป้องแผ่นดินและองค์จักรพรรดิต่อจากพ่อนะลูก
ข้าสัญญาจะพ่อ
ไหนไหนไหนเนี่ยเหรอพวกทหารที่เพิ่งกลับมาเอาหู
ใช่แล้วล่ะ
เออ เสี่ยวเหมินเอ้ยเสี่ยวเหมิน เสี่ยวเหมิน พวกเจ้าเห็นเสี่ยวเหมินหรือเปล่า เสี่ยวเหมิน เอามู่หลาน มู่หลานเจ้ากลับมาแล้วจริงๆด้วยอู้ดูเจ้าสิ ลุงแทบจำไม่ได้เลยแล้วไอ้เสี่ยวเหมินล่ะ ไอ้เสี่ยวเหมินมันอยู่ไหนล่ะ
คือ อาหลง
ว่าไงล่ะมู่หลานข้าอยากเจอมันใจจะขาด
เสี่ยวเหมินฝากมาให้อาหลง
มันหมายความว่ายังไงมู่หลาน
เสี่ยวเหมินเขาฝากบอกอาหลง ว่าถึงเขาจะเกิดมาผิดเพศ
แล้วเสี่ยวเหมินไปไหนล่ะ
ทำให้อาหลงไม่พอใจ
เจ้าอย่าพูดอย่างนี้สิ
ถึงเขาจะเกิดมาไม่สมชายชาตรี แต่เขาก็ได้ตายลง
มู่หลาน
อย่างสมเกียรติอย่างที่ชายชาตรีพึงจะเป็นได้ เขาได้ตายลงเพื่อปกป้องคนที่เขารัก
มู่หลาน
เพียงแค่นี้ เขาก็ตายตาหลับแล้ว
เจ้ามัน ไม่ว่าเจ้าจะเป็นยังไง พ่อก็ยังรักเจ้านะ
อาหลง
ไปดูพี่มู่หลานกัน
กับมือเลยนะ โอ้ยนี่กลับมาแล้วนี่มู่หลานนี่เก่งจริงๆ เออว่าไงลูก นี่พวกเจ้าต้องเก่งให้ได้เท่ากับมู่หลานนะ แต่ถ้าดีต้องให้ข้าทำคลอดให้ถึงจะได้เก่งแบบมู่หลานยังไงล่ะ
สบาย
โอ้ย
เออมู่หลาน เจ้ายังจะกลับไปรบอีกไหม
ข้าคิดแล้วว่า ข้าไม่ได้ชอบการรบ ข้าไม่ได้ชอบชีวิตในสงคราม ข้าอยากจะอยู่ที่นี่ อยู่กับพ่อแม่ และเพื่อนพี่น้องในหมู่บ้านนี้ แต่ถึงยังไง ตราบที่ข้ายังมีกำลังและสติปัญญา หน้าที่การปกป้องบ้านเมือง ก็ย่อมเป็นของข้า และทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง เด็ก หนุ่มสาวหรือแก่เฒ่า เราทุกคนก็ล้วนมีหน้าที่ในการปกป้องบ้านเมืองด้วยกันทั้งนั้น หากเราหวังที่จะใช้ผืนแผ่นดินนี้กลบหลุมฝังศพตนเมื่อสิ้นชีวิต
ข้าเองก็เช่นกัน แต่ข้า ข้าขอตั้งฮวงซุยข้างข้างเจ้านะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอาอย่างนั้นนะสิ
ดวงตะวันส่องฉายเมื่อยามที่ว่า เจ้าจันทราส่องเมื่อราตรี ถึงเวลาจะห่างไม่ต่างนาที คุณค่ามันที่มีไม่ต่างกัน
คน ต่างคนต่างเพศชาติพันธุ์ที่มา ล้วนชีวาหนึ่งเดียวเท่านั้น ใครเล่าใครกันที่เขียนขีดกีดกัน หน้าที่คนเราคันด้วยอะไร
ใจที่ส่งสู่ลามากัน น้อยแรง คงเทียบแสงระวีไม่ไหว แต่จะส่องราตรีที่มืดเหลือใจ ให้คนพอมีแสงนำหนทาง มองเข้าไปข้างในหัวใจที่มี แม้ประเพณีจะคิดว่า ต้องการทำตามเสียงหัวใจ สักครั้ง ให้เราเลือกหนทางได้ไหม จันทร์ที่ส่องสู่ลาแม้จะน้อยแรง คงเทียบแสงระวีไม่ไหว ฉันก็ยังคงต้องใช้ส่องต่อไป เพื่อยืนยันมันไว้หน้าที่ตน ฉันก็ยังคงต้องใช้ส่องต่อไป เพื่อยืนยันมันไว้หน้าที่ตน เพื่อยืนยันมันไว้หน้าที่ตน